เท่านี้ก็ตรมหนักหนา แล้วยังจะมา ใช้ความเย็นชาฆ่าฉัน อกตรมขมจิต คิดว่าสักวัน คิดว่าไม่นานฉันคงจะสิ้น เพลงนี้ก็มาทันที เมื่อนึกถึงเธอคนนี้ ราชินีนุ้ยสุทธิดาติดใจ ราชินีคนแรกในรัชกาลที่10 เธอหายไปไหนเกือบเดือนแล้ว นุ้ยจ๋านุ้ยหายไปไหน ข่าวราชสำนักจากเยอรมนีตอน เตรียมเปิดตัวราชินีคนที่สอง แล้วราชินีคนแรกหายไปไหน ราชินีเอ้ยราชินี ไม่ใช่ราชินีนะราชินี หายไปไหนเกือบเดือนแล้วที่ไม่ปรากฏตัวต่อสาธารณะ ท่ามกลางความสงสัยความมึนงงและฉงงงงวยของประชาชน วันสุดท้ายที่ราชินีนุ้ยปรากฏตัวคือวันที่ 28 ธันวาคม 2563 ท่ามกลางข่าวเตรียมเดบิวต์ อัครเทวีก้อยนิรมนอุ่นพรม ข่าวลือนี้หากเป็นจริง เตรียมนับถอยหลังเหลือเพียง 4 วันเท่านั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดยังเป็นเพียงแค่ข่าวลือ ข่าวลือคือข่าวที่เกิดขึ้นก่อนจะเกิดเหตุการณ์ที่เป็นจริง หลังจากนั้นข่าวลือก็จะกลายเป็นข่าวจริงขึ้นทันทีทันใด เตรียมเปิดตัวราชินีคนที่สอง ว่าที่สมเด็จพระนางเจ้าสิรินาถพิราชกัลยาณี พระอัครราชเทวี เตรียมเดบิวต์เร็วๆนี้ แหล่งข่าวหลายแหล่งแจ้งตรงกันว่า 26 นี้ จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการ เมื่อ จอมยุทธจากแดนใต้ เจ้าของสุดยอดวิทยายุทธยื่นตีนให้กับสถานยุทธภพ ต้องแพ้ จอมยุทธจากแดนเหนือผู้มีเพลง กราบสถานแผ่นดิน และแล้วงานนี้ เหนือเจอใต้ใครจะอยู่ใครจะไป อีกไม่นานคงได้พบได้เห็น เรื่องราวดังกล่าวเป็นที่ฮือฮาและเกรียวกราวหลังราชินีนุ้ย หายหน้าจากสื่อไปเกือบเดือนแล้ว ครั้งสุดท้ายที่พิธีรำลึก สมเด็จพระเจ้าตากสิน วันที่ 28 ธันวาคม เป็นวันที่หลายคนได้เห็น เธอเป็นครั้งสุดท้าย นับจากวันนั้นจนวันนี้ยังไม่ปรากฏตัวในที่สาธารณะแต่อย่างใด เมื่อวานนี้รองศาสตราจารย์ดร.สมศักดิ์เจียมธีรสกุลได้มีข่าวเกี่ยวกับเธอโดยโพสต์ว่า ข่าวกรองจะมีการสถาปนาคุณก้อยเป็นอัครเทวี อยู่ในข่าวที่สมเด็จกรมพระเทพโดนแปะหวยอิ้วชน ข่าวสมเด็จกรมพระเทพโดนแปะหวยอิ้วชนนั้นได้นำเสนอไปแล้วเมื่อเช้านี้ ท่ามกลางข่าวลือเรื่องผู้ใหญ่บ้านหมู่10เตะน้องสาวกระทืบข้อเท้าหักสองข้างเตรียมผ่าตัดด่วนนั้น เป็นข่าวคราวที่หลายคนก็พากันสงสัยว่าเป็นจริงได้หรือ จากการที่หกล้มตอนเช้าขณะเดินออกกำลังกายกลายเป็นแปะหวยอิ้วกระโดดเข้าใส่จนข้อเท้าหักสองข้าง วันนี้ต้องได้รับการผ่าตัดอย่างแน่นอนแล้ว และอีกข่าวหนึ่งซึ่งควบคู่กันกับข่าว กรมสมเด็จพระเทพ ล้มข้อเท้าหัก คือข่าวราชินีสุทธิดา ถูกกักบริเวณณวังทวีวัฒนา ข่าวนี้ออกมาตั้งแต่วันที่ 11 มกราคม เห็นบอกว่าวันที่ 10 มกรามีเหตุการณ์ ปะทะกันภายในวังขึ้น มีใครคนหนึ่งโดนตบหน้า ได้ข่าวว่าผู้ใหญ่บ้านหมู่10ตบเมีย แล้วสั่งให้รปภ.หมู่บ้านเอาเมียไปกักบริเวณเล้าไก่ทวีวัฒนา ข่าวนี้ไม่ทราบจริงเท็จแต่ประการใด เห็นข่าวว่า ปะทะคารมเรื่องเมียน้อยของผู้ใหญ่บ้าน เมียหลวงอาจจะไม่พอใจ แต่แน่นอนผู้ใหญ่บ้านหมู่10ใครก็ไม่สามารถมาคัดค้านขัดขืนแข็งข้อ ต่อความคิดเห็นของท่านผู้ใหญ่บ้านได้จนออกคำสั่งให้รปภ.ประจำหมู่บ้านเอาเมียไปขังบริเวณเล้าไก่ จนวันนี้ ยังไม่มีใครพบหน้าเมียผู้ใหญ่บ้านคนดังกล่าวแต่อย่างใด หลังจากวันที่ 11 ที่มีข่าวดังกล่าววันที่ 13 ประวินชัชวาลพงษ์พันธ์ได้โพสต์ว่า เร็วๆนี้อาจมีข่าวการสถาปนาอีก้อยขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าพระวรราชเทวี โปรดสังเกต ตำแหน่งของ ข่าวลือข่าวกรอง ข่าวลือของประวินกับข่าวกรองของสมศักดิ์เจียมตรงกันแตกต่างกันตรงตำแหน่งพระวรราชเทวีและ พระอัครเทวีเท่านั้น แต่วันนี้ถ้าสองข่าวนี้เป็นจริงหมายความว่า อีก้อยนิรมนอุ่นพรมอดีตนักโทษหญิง จากไพร่สามัญชนจะกลายเป็นเจ้า ให้คนกราบทันทีทันใด คงมีหลายคนอกแตกตายนะจ๊ะนะจ๊ะ เรามาสรุปกันนิดหนึ่งเรื่องข่าววงในแต่ละสำนัก ข่าววงในว่าด้วยเจ้าคุณพระและราชินีพระเทพแต่ละสำนัก สำนัก Democracy Thailand โพสต์เมื่อวันที่ 11 มกราคมว่า ราชินีถูกกักบริเวณต่อมาวันที่ 12 โพสต์ว่าจะมีการสถาปนาพระคุณเจ้าเจ้าคุณพระ เป็นพระนางเจ้าพร้อมกับออกข่าวกรมสมเด็จพระเทพโดนทำร้ายโดยเขาคนนั้น เนื่องจากไปจุ้นจ้านเรื่องของเจ้าคุณพระและราชินี จึงมีถูกคำสั่งให้กักบริเวณที่ โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าต่อมาวันที่ 13 ค่ายนี้ได้โพสต์ว่าการสถาปนาเจ้าคุณพระเป็นไปอย่างราบรื่นวงเล็บหลังจากได้มีการกักตัวกักบริเวณคนที่คัดค้านทั้งหมดแล้ว ค่ายประวินศรีคุณแม่ประวินได้โพสต์ว่า จะมีการแต่งตั้งเจ้าคุณพระเป็นวรราชเทวีโดยโพสต์เมื่อวันที่ 13 ส่วนข่าวราชินีหายไปไหนไม่ได้โพสต์ และข่าวพระเทพโดนทำร้ายไม่ได้โพสต์เพียงแต่บอกว่าเข้าโรงพยาบาลแต่มีพิรุธบางประการ ค่ายแอนดรูแมคเกเกอร์มาเชลค่ายมวยดังจากสวิตเซอร์แลนด์ค่ายนักข่าวจากสกอตแลนด์ ได้โพสต์เมื่อวันที่ 20 ว่ากรมพระเทพถูกทำร้ายโดยผู้ใหญ่บ้านหมู่10เนื่องจากเรื่องไปขัดใจเรื่องเจ้าคุณพระและราชินี ไม่ได้โพสต์ถึงการสถาปนาก้อยนิรมนอุ่นพรมนักโทษหญิงแต่อย่างใด ส่วนสมศักดิ์เจียมณปารีสได้โพสต์เมื่อวันที่ 21 มกราคม เรื่องการสถาปนาเจ้าคุณพระเป็นอัครเทวี และบอกว่ากรมสมเด็จพระเทพโดนสุนัขชื่อแปะหวยอิ้วชนจนขาหักถึงสองข้าง และต้องผ่าตัดใหญ่ นั่นคือข่าววงในที่เกิดขึ้น วันนี้นับถอยหลังวันนี้วันที่ 22 ตามข่าวลือทุกแหล่งบอกวันที่ 26 ก็ต้องดูว่า 26 นี้อะไรจะเกิดขึ้น ส่วนเรื่องที่ ราชินีสุทธิดา วงเล็บสุทธิดาติดใจ อดีตแอร์โฮสเตสพนักงานต้อนรับของสายการบินไทย ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญด้านการคุกเข่าเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟกาแฟเสิร์ฟอาหารบนเครื่องบิน รวมถึงการทำความสะอาดล้างห้องน้ำยามจำเป็น ขณะที่เครื่องบินอยู่บนท้องฟ้า ไม่สามารถรอได้จำเป็นเร่งด่วนเธอคนนี้ก็ต้องทำความสะอาดห้องน้ำเรื่องราวที่เธอคนนี้หายหน้าหายตาไป มีข่าวลือเกิดว่า สาเหตุที่ผู้ใหญ่บ้านไม่พอใจเมียด้วยเหตุผลบางประการ ก่อนจะมีการสั่งลงโทษและกักบริเวณดังนี้ แทรกแซงกองทัพดันของคนของตัวเองขึ้นเป็นใหญ่เช่น พลเอกแอร์บูหัวเกียนคนที่เฝ้าดูทางให้ตอนที่เธอ และเขายังเป็นแค่กิ๊ก แอบไปพบแอบไปพอดรักกันที่บน.6 ก็ได้ผู้การแอร์บูในตอนขณะนั้นเป็นคนดูต้นทาง ทำให้แอร์บูคนนั้นวันนี้กลายเป็นผู้บัญชาการทหารอากาศและข้อหาที่เป็นผู้ริเริ่มสร้างกระแส ให้ผู้ใหญ่บ้านออกเยี่ยมลูกบ้านตามพื้นที่ต่างๆสร้างภาพแต่ละวันจนผู้ใหญ่บ้านเริ่มหงุดหงิดเดินเซไปเซมา ทำให้ผู้ใหญ่บ้านรู้สึกว่าไม่เป็นตัวของตัวเอง อีกทั้งมีข่าวคราวเรื่องของการปล่อยรูปลับเฉพาะของอดีตนักโทษหญิงไปให้ที่ต่างๆก็มีข่าวอีกว่าเธอเองเป็นผู้ปล่อยภาพนี้ มีการรวบอำนาจสั่งการตรง ทั้งตำรวจและทหาร ทางตำรวจผ่านจิรภพภูริเดชน้องชายของจักรภพภูริเดช ทางทหารให้จักรชัยศรีคชาเข้าไปคุม I.O. โดยใช้กองบัญชาการที่กรมทหารราบที่ 11 นอกจากนั้นยังสร้างเครือข่าย I.O. ที่การบินไทยและที่ท่าอากาศยานผลักดันให้เข้าไปมีบทบาทในที่ต่างๆรวมถึงเครือข่ายต่างๆนอกจากนั้นยังมีเรื่องของการต่อต้านม็อบด้วยการใช้ไม้แข็งหลายรูปแบบทำให้เกิดวิกฤตการณ์ศรัทธาต่อสถาบันอย่างรุนแรงเป็นต้นว่าการเจตนาเข้าขับรถขบวนเสด็จเข้าไปฝ่าม็อบ รวมถึงการพยายามอุ้มแกนนำหลายครั้งหลายหน การยัดข้อหา 112 ให้แกนนำผ่านเครือข่ายจีรภพภูริเดช นอกจากนั้นยังขัดขวางการสถาปนาเจ้าคุณพระวงเล็บรอบที่2ทั้งหมดนี้เป็นที่มาของวันที่ 10 มกราที่ผู้ใหญ่บ้านเรียกเข้าพบ และผู้ใหญ่บ้านได้ตบหน้าสั่งสอนอย่างรุนแรง ก่อนให้รปภ.เอาไปขังที่เล้าไก่ของหมู่บ้าน นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้น ส่วนการคาดโทษเพิ่มเติม คาดว่าหลังสถาปนาพรรคอัครเทวี คงจะมีโทษอย่างชัดเจนว่าผู้ใหญ่บ้านจะลงโทษเมียคนนี้อย่างไร นั่นคือข่าวลือที่เกิดขึ้นดังกระหึ่มในโลกออนไลน์ ในโพสต์ของสมศักดิ์เจียมธีรสกุล เรื่องการสถาปนา นิรมนอุ่นพรมอดีตนักโทษหญิงเป็นอัครเทวี ได้มีคนแสดงความคิดเห็นดังนี้ ดร.สุรพจน์ทวีศักดิ์ได้โพสต์ว่า อัครเทวีเป็นคำบาลีสันสกฤต อัคระแปลว่าประเสริฐ เทวีแปลว่าหญิงที่รักเมียที่รักนั่นเอง เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้นะจ๊ะ อัครเทวีก็คือเมียที่รักผู้ประเสริฐ ผู้ไม่มีมลทินมัวหมอง อีกคนหนึ่งมาบอกว่า เริ่มจะมีคุณแม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆวงเล็บกูจะจำวันแม่ได้ไหมเนี่ย แล้วจะมีคนไปอยู่ตำหนักเย็นอีกไหม ลางมันบอกเหตุว่าจะมีแม่ชีเพิ่มอีกหนึ่งอ้าวคนที่แล้วราชบุรีคนนี้หาดใหญ่ ตำหนักเย็นต้องสร้างเพิ่มละมั้งแบบนี้ อัครเทวีอยู่ในลำดับไหนของตำแหน่งโปเจียมในกลุ่มอัครมเหสียศสูงสุดมีตำแหน่งอัครราชเทวีคงตั้งมาใหม่อีกเป็นแน่แท้ ให้ยศสูงขึ้นแต่ก็ไม่เข้าใกล้ราชินีมากนักก็ถือเป็นการก้าวกระโดดนะเพราะคราวนี้มีเชื้อเจ้าวงเล็บให้คนกราบได้อย่างไม่กระดากใจกระดากตีนแล้ว <laughs> สมเด็จพระอัครราชเทวีเป็นตำแหน่งอัครมเหสีอีกตำแหน่งหนึ่ง โอ้ยกูงงในงงจริงๆงานนี้ประเทศนี้บ้าหมู่บ้านนี้ จะมีแม่กี่คนวะเนี่ยฮะ คงเป็นประเทศเดียวในโลกที่เป็นแบบนี้ ทางด้านความเคลื่อนไหวของ Facebook Fanpage We Love สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี วันนี้มีโพสต์3โพสต์โพสต์แรกเป็นเรื่อง1ปีแห่งโครงการพัชรสุธาคชานุรักษ์เรื่องช้าง อีกหนึ่งโพสต์เป็นเรื่องของการให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ รวมถึงเตือนว่าอย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยกันนะจ๊ะ ส่วนอีกโพสต์หนึ่งเป็นเรื่องของเสื้อผ้าของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ส่วนเรื่องของ ราชินีสุทธิดาติดใจไม่มีแต่อย่างใดหายเงียบไปเลย งานนี้กลายเป็น จอมยุทธไร้เงาไปแล้วเธอคนนี้ ภาพแบบนี้สงสัยว่า จะมีเพียงแค่ความทรงจำในอนาคต จอมนางไร้เงาผู้เชี่ยวชาญด้านการยื่นตีนให้กราบและถือพัดลมไฟฟ้าแบบนี้คงจะมีแค่ความทรงจำ <laughs> ธนพลอิ๋วสกุลแห่งฟ้าเดียวกัน ได้ตั้งข้อสังเกตว่า ราชินีสุทธิดาปรากฏตัวต่อสาธารณะครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ครับ มีคนให้ความเห็นว่า น่าจะตรมใจน่าดูที่เห็นอีกฝ่ายหนึ่งทำหวานออกนอกหน้านอกตาแบบนั้น มันเหมือนหยามศักดิ์ศรีกันอยู่ในที ตำแหน่ง First Lady แห่งชาติไม่เหลือค่าในสายตา ถ้ามาเจอกระชากตำแหน่งแบบนี้ประเทศนี้จะมองหน้าใครได้อีกนะ เละตุ้มเป๊ะ โอ้ยงานนี้กูจะเอาหน้าไปไว้ไหนวะเนี่ย หรือนางบินไปกับองค์ทีหรือเปล่าอาจจะไปด้วยกันมั้งแอบขึ้นเครื่องไปหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันสิ <laughs> วันสุดท้ายน่าจะเป็นวันที่ในหลวงและพระราชินีเสด็จทรงวางพานพุ่มดอกไม้วันปราบดาภิเษกสมเด็จพระเจ้าตากสิน วันจันทร์ที่ 28 ธันวาคม 2563 จากนั้นมีข่าวเรื่องพระราชทานปฏิทินปีใหม่แล้วก็จบข่าว หายไปเลย แม้ ป๋าธนพล ขี้สงสัยอีกแล้วนะ โดนปวดหรือเปล่า สงสัยมีคนชอบกินแกงบวชชี สายสีมาขาประจำได้บอกว่าน่าจะเป็นตอนที่เสด็จอนุสาวรีย์พระเจ้าตากสินพร้อมรอ10วันที่ 28 ธันวาคม ซึ่งเป็นวันสุดท้ายที่รอ10ปรากฏตัวต่อสาธารณะเช่นเดียวกัน หรือไปทำศัลยกรรมวงเล็บเกาหลีหรือเปล่าเนี่ยสายเก่ามาแล้ว ฮ่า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  เหมือนหลังจากวันนั้นมีอีกงานนะครับแต่ไม่เป็นที่สาธารณะถ้าจำไม่ผิดสายสีมาบอกว่าไม่มีครับเห็นแต่แบบเป็นภาพเก่าที่เพิ่งออกมาเผยแพร่ เพราะงานพระเจ้าตากสินเป็นรัชพิธีสุดท้ายของปีอาจจะต้องเก็บตัวจากโควิด -19 ก็เป็นได้ ออกงานคนเดียว 2-3 งานเกี่ยวกับศิลปาชีพประมาณวันที่ 29-30 แล้วเงียบหายไป สายสีมาบอกไม่มีข่าวในข่าวราชสำนักนะครับ ถ้าเจ้าคุณพระมีงานมอบประกาศนียบัตรจิตอาสา 29 ธันวาคม เราพูดถึงราชินีสุทธิดาค่ะ ใช่ครับที่เอามาเผยแพร่คืองานมอบรถตรวจโควิดอะไรสักอย่างให้สาธารณสุขมีอนุทินไปรับ นั่นแหละครับไม่เห็นข่าวราชินีออกงานสาธารณะอีกเลย ที่ว่าศิลปาชีพวันที่ 20 ธันวาหรือเปล่ารอ10ก็เหมือนกัน ไม่นับคลิปอวยพรปีใหม่นะที่ปรากฏในที่สาธารณะ หลังจากนั้นมีแค่เจ้าคุณพระวันที่ 29 ธันวาคม ภาพนี้คือวันสุดท้ายและวันแรก วันสุดท้าย 28 ธันวาคม วันแรกคือวันสถาปนาจากสุทธิดาติดใจ เป็นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสุทธิดาพิมลลักษณ์คงเหลือไว้ในความทรงจำหวังว่าเธอคงยังปลอดภัยดีอยู่นะ และขอให้เธอแคล้วคลาดและปลอดภัย คงไม่ต้องประสบชะตากรรมเดียวกับท่านผู้หญิงศรีรัตน์ อดีตพระวรชายา ที่วันนี้ ต้องใช้ห้องน้ำที่บอกว่า กูสั่งให้มึงพอเพียง ฮ่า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  กรรมยุคติดจรวดมาเร็วจริงๆอย่างเหลือเชื่อ และวันนี้ จอมนางจากแดนใต้เจ้าของวิทยายุทธเพลงยุทธยื่นตีนให้กราบ ท่าทางจะพ่ายแพ้ จอมนางจากแดนเหนือ ผู้มีเพลงยุทธกราบสถานแผ่นดิน อย่าประมาทเธอคนนี้ นิรมนอุ่นพรมถึงแม้โชคชะตาเธอจะต้องลิขิตให้ครั้งหนึ่งไปใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำกลางทัณฑสถานหญิงกลางก็ตาม แต่เธอคนนี้ เป็นจอมนางก้าวชีวิต จากจุดที่ตกต่ำ ขึ้นจุดสุดสูงสุด แล้วก็ตกต่ำลงไปสู่หุบเหวแล้วก็ขึ้นกลับมาอีกครั้ง นับถอยหลังเหลืออีก4วัน สู่การสถาปนาเป็นพระอัครราชเทวีราชินีคนที่สอง ท่ามกลางการหายไปของราชินีคนแรกในรัชกาลที่10นุ้ยสุทธิดาติดใจเธอหายไปไหนเกือบเดือนแล้วนะ ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง Channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลก ภารกิจในการกดไลค์กดแชร์ข้อมูลข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตย ในห้วงเวลาแห่งการสถาปนาประชาธิปไตยที่แท้จริงของประชาชนนี้ ถือเป็นภารกิจที่สำคัญยิ่งในประวัติศาสตร์การเมืองสมัยใหม่ และอันหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆ สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดสมัครหรือกดจอย เริ่มต้นที่เดือนละ 35 บาท ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ